ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็เข้ามาในเกม One Punch Man The Strongest ครับแล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาดูศึกดวลทวยเทพครับโดยการที่เราเล่นวันนี้นะครับเราจะมา challenge นะครับโดยการที่เราเนี่ยจะไม่ใส่ซุยริวนะครับตัวละครอันดับหนึ่งนะที่เป็นตัวละคร damage แรงที่สุดใน ไอ ดี ของเราเนี่ยนะครับเข้าไปในทีมครับแล้วเราจะโยกของครับให้กับอะตอมิกทั้งหมดเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเดือดครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ challenge มากๆเลยนะครับเพราะสปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็ได้ challenge มานั่นเองนะครับแต่ก่อนเริ่มการก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปลุยกันเลยครับว่าวันนี้นะเราเดือดขนาดไหนนะครับแต่ก่อนเริ่มกันครับเดี๋ยวพาไปดูตัวของอะตอมิกก่อนคือตอนนี้เนี่ยตอนที่เราเล่นนะครับที่เราได้แชมป์ครับเราดันพลังอะตอมิกไปถึงสิบเอ็ดล้านนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยอะตอมิกของผมเนี่ยเป็น damage รองในทีมครับตอนนี้อยู่ที่พลังพลังโจมตีประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยไอตัวมันแบบเลือดประมาณสาม สามสิบสามล้านเอ้ยไม่ใช่สามสิบสามล้านสามล้านสามแสนนะครับแล้วตัวพลังเนี่ยอยู่ที่ประมาณเก้าล้านสี่แสนนะครับก็จะเป็นตัวอ่า damage รองของทีมนะครับแต่ว่าตอนที่เราโยกของซุยริวมาเนี่ยพลังมันขึ้นไปประมาณสิบเอ็ดล้านนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่าเวลาไม่มีซุยริวเนี่ยในไลฟ์เนี่ยไม่มีซุยริวแต่ว่าไปลุยเนี่ย ได้แชมป์ศึกดวลทวยเทพเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับมา เดี๋ยวเกมแรกครับขออนุญาตมาในรอบสามสิบสองทีมก่อนเลยนะครับเจอคุณจัสเจครับมาดูกันว่าเป็นไงกันบ้างครับคือเจอคุณจัสเจเนี่ยพลังยี่สิบสามล้านนะครับแต่ว่าผมตัดคุณจัสเจ ก่อนเลย นะคือปกติคือดวงเรานี่แบบโอ้โหแทบจะมาเจอกันอยู่ทุกรอบนะท่านผู้ชมถือว่าเป็นแบบพรหมลิขิตอะไรประมาณนี้นะแล้วก็แบบโอ้โหไม่ได้เข้ารอบลึกสักทีนะเจอคุณจัสเจตรงนี้อ่าโอเคเดี๋ยวดูเอาตอมิกของเราว่าจะฟาดคุณจัสเจเท่าไหร่นะท่านผู้ชม มาตรงนี้เตะหน้าหันไปเลยครับจังหวะนี้แล้วก็ มาคิงเอนจินตอกแตกตอกแตกไปแล้วแม่จ๋าปาดมาตรงนี้โลเต็มเต็มโอ้โหสองล้านสามแสนครับแล้วก็ปาด ultimate skill จากทางฝั่งของ นี่เฟย่า Hellfire Flame นะครับมาติดตัวของเผาไหม้อยู่นะครับหลักๆเนี่ยเรามี Hellfire Flame เนี่ยเป็น damage รองนะครับแล้วก็ตัวของอะตอมิกเนี่ยเป็น damage หลักของทีมนะครับเพื่อที่จะ boost ให้เลยมันแรงที่สุดนี่ โล่เต็มๆเลยครับเล่นเป็นคอเกริวนะฮะเดี๋ยวต้องรอคอมันทำงานก่อน เราไปดูกันว่าตอนที่คอมันปิดเนี่ยนะครับ damage เผาไหม้ระเบิดไปเท่าไหร่นะครับมาครับจังหวะนี้บื้บอันแบบ skill จากเกริวกันชืบแล้วก็ไล่ ulti อีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ stack damage ทั้งบทขยี้นะแล้วก็ทั้งตัวของเผาไหม้แบบดูรัวๆแบบเน้นๆนะท่านผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหดูแล้วก็ปาดเผาไหม้ ฟ้าบปาดเผาไหม้ใส่คุณเจแช่เจแช่แล้วก็ปูปูโหระเบิดยี่สิบหกล้านครับ เอาละครับจังหวะนี้ยี่สิบหกล้าน damage นะครับเมื่อกี้ ถึงเวลาคุณจัดเจเขาสวนกลับมาบ้างนะครับมาดูว่าเท่าไหร่โอ้โหซุยริว ต่อยดอกนี่ครับห้าล้านเก้าแล้วก็อะตอมิกปาดมาโอ้โหห้าสิบแปดล้าน damage ท่านผู้ชม ปาดดอกนี้ครับห้าสิบแปดล้าน damage ครับค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงครับจังหวะนี้ เอาแล้วมาแล้ว King Engine อีกหนึ่งรอบตอกแตกอีกหนึ่งรอบแล้วก็ไล่ต่อยมาโอ้โหสิบสี่ล้านครับ แล้วก็ปาดหน้าเค้กจากอะตอมิกโอ้โหปาดแถมมาอีกยี่สิบห้าล้านครับโอ้จังหวะนี้ครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยโอ้โหคุณจะเจแกก็ โลขึ้นกันรัวๆเลยนะครับแล้วถึงเวลาเราสวนบ้างครับจังหวะนี้เฟย่าเฮลไฟเฟมปาดมายี่สิบสามล้านโลขึ้นแล้วก็เผาไหม้รัวๆโอ้โหแล้วก็ติดสถานะเผาไหม้ ไปแถบด้านหลังเลยนะครับจังหวะนี้แล้วคุณเจต่อยมาสองดีดองดองสามสิบสามล้านครับแล้วก็ระเบิด damage โอ้โหเรียบร้อยครับโดนเผาไหม้แบบเน้นๆโดนเผาไหม้แบบแน่นๆนะครับจังหวะนี้โอ้โหเผารัวๆเผาเผาไปดิจิตอลฮะเผาหายหมดเลยครับเผารัวๆเผาเน้นๆนะครับจังหวะนี้เผาโอ้โหดามง damage ครับ แม่เรามันสุดจริงๆครับ damage เขาเรียกว่า เอาแบบโถมแบบแน่นๆเน้นๆเลยแล้วก็ดูครับอันนี้ไล่ ulti สักหนึ่งรอบปั่นมาสามสิบสองล้านครับแล้วก็ King Engine มาครับใน phase นี้แล้วอะตอมิกครับไล่ ulti ปาดมาจากกลยุทธ์โอ้โห โล่เต็มๆครับแต่ว่าดามง damage นี่ได้อยู่นะครับต้องรอ phase หน้านี่ก่อปัญหาแล้วก็น่าจะปิดเกมเลยครับ เอาละครับมาจังหวะนี้ ปาดหนึ่ง target ห้าสิบล้านครับโอ้โหเพราะว่าตัวของซุยริวเนี่ยเกราะมันยังทำงานอยู่นะครับก็ปาดไม่เข้านะเรียบร้อยครับ ปิดเกมนะครับจังหวะนี้ นะคุณจัดเจนในรอบสามสิบสองทีมนะครับแล้วก็เอาลงเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ แหม่อะตอมิกเรานี่ต้องเรียกว่าแบบสุดจัดสุดจริงนะ มา damage แบบเขาเรียกว่าอะไรอะมาแทนตัวของซุยริวได้เยอะเลยนะครับ โอ้โหมาแทนซุยริวเป็นหลักเลยนะโอ้โหแล้วปั่นมานี่เหลือแค่ ตัวของอ่าซุยริวตัวเดียวนะขอข้ามไปเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคต่อมาครับเราก็มาเจอกับ ไอ ไอ พี ซันจินะอ่าเจอกับ ไอ พี ซันจิ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจอกับยี่สิบสองล้านครับในรอบสิบหกทีมเนี่ย damage เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวมาดู damage ปาดครั้งแรกครับท่านผู้ชมใน phase ที่หนึ่งครับเปิดมาก่อนเลยมา ไอ พี ซันจิเจอกับปาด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 โอ้โหหกสิบสามล้านครับจังหวะนี้หกสิบสามล้าน damage นะท่านผู้ชมแบบแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ไล่โถม ulti เลยครับ มาดู damage อะตอมิกกันว่าเดือดขนาดไหนนะครับอะตอมิกคริซึมครับมา phase ที่หนึ่งครับมาตรงนี้ โล่ขึ้นกันหมดทุกตัวแล้วนะครับทำให้เราเนี่ยต้องปาดตัวเดียวแถวหลังโอ้โหสิบสี่ล้านครับโล่ขึ้นกันหกตัวครับแล้วก็มีเสริม damage รองครับด้วยเฟย่า Hellfire Flame ครับมาตรงนี้เผารัวๆครับใน phase นี้ phase ที่หนึ่งแล้วก็ไล่ ulti จากดักชายก็ปั่นมาโล่เต็มๆโอ้โห ติดโล่เต็มๆติดโล่เน้นๆครับเพราะว่าใน phase นี้เนี่ย แหมเราก็ฟาดอยู่ฝั่งเดียวครับท่านผู้ชมครับดาบมันแรงจริงๆครับปาดมาดอกแรกนี่โอ้โหโล่ขึ้นกันทุกตัวเลยฮะโอ้โหเลือดหายไปหมดเลยแล้วก็ trade ขึ้นกลับมาบ้างครับทั้งนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นคอโบรอนะครับเลือดขาวเนี่ยโดนเขาปาดหายไปหมดเลยนะครับจังหวะนี้ เอาละครับมาครับแลนติแลนติมาดอกนี้แล้วก็ มาคิงเอนจินตอกแตกตอกแตกคิงเอนจินแล้วมาแล้วแม่จ๋าปาดเข้าโล่เต็มๆโอ้โหปาดมันจริงๆครับ ใน meta นี้นี่อะตอมิกนี่ก็ยังถือว่าเป็น the best damage อยู่พอสมควรนะว่ามันเป็น damage หมู่ระเบิดแตกโอ้โหหายหมดแผงเลยเรียบร้อยครับ โอ้โหระเบิดเผาไหม้ครับท่านผู้ชมครับ stack กันมารัวๆครับระเบิดแตกไปเลยครับ phase นี้ โอเคต่อมาครับเจอกับเอิร์ธแสงนะฮะตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งครับพลังสามสิบเอ็ดล้านครับหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้เป็นแชมเปี้ยนในสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าโดนผมตัดไง เขาเรียกว่าโดนผมคุมกำเนิดฮะอะตอมิกผมด่ามันคมเกินไปอ่ะโอ้โหจังหวะนี้เอิร์ธแสงปาดมาหกล้านแล้วดูเราปาดคืนมาบ้างหกล้านเหรอแม่จ๋าโอ้โหเจ็ดสิบแปดล้านครับหกล้านนะกับเจ็ดสิบแปดล้านครับโอ้โหดอกนี้ damage มันระยำใจมันสุดจะ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงครับ damage แล้วก็มาแล้วกับกระหน่ำสีแดงโอ้โหหนึ่งร้อยล้านครับ ผู้จังหวะนี่ครับ ปาดไปหนึ่งร้อยล้าน damage ครับโอ้โหแล้วติดเผาไหม้เอิร์ธแสงโดนเผารัวๆเผาแบบดิจิตอลเผาแบบดิจิตอลแล้ว phase นี้แกปาดคืนมาสิบสองล้านห้าแสนนะครับแล้วซุยริวต่อยมาสิบสองล้านหกแสนครับแล้วเราไล่ ulti คืนกับว่างดาร์กชายปั่นมาติดบุคยี่ยี่สิบหกล้านครับ โอ้โหเนี่ยอะตอมิกนี่ damage ไม่ธรรมดาจริงๆครับใน phase นี้แล้วก็ปาดคืนมาอะตอมิกคิซึมสามสิบเจ็ดล้านครับโลขึ้นกันกระจุยกระจายครับจังหวะนี้เราพยายามที่จะทำ damage ครับ stack เผาไหม้ stack บทขยี้อยู่ใน phase ที่หนึ่งฮะ เอาละครับตรงนี้อะตอมิกปาด แล้วบทขยี้รัวๆครับ แหมติดบทขยี้รัวๆแล้วก็ stack เผาไหม้จาก Hellfire Flame ปาดมาตรงนี้เผารัวๆครับเดี๋ยวรอโล่หายระเบิดแตกไปเลยครับโอ้โห one turn kill ครับไม่ได้ทำอะไรเลยฮะฝั่งนี้แล้วโดนเผาไหม้รัวๆครับดองดองคุโยต่อยมาสองหมัดนะฮะแล้วก็ระเบิดแตกปิดเกมไปเลยครับโอ้โห phase นี้ แม่มันแรงสะเดาเร้าใจจริงๆครับ damage อะตอมิกนี่มาเจอกันในรอบรองชนะเลิศครับเจอกับเอ็ดคริสกิบิดี้ดอบดอบ yes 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 นะฮะเป็นตัวเรียวเมนนะครับมาตรงนี้ครับเขาเอาตัวของ อ่าพรีพิซเนอร์ครับมาดักทางผมครับกะจะขโมยแล้วปาดหกสิบเก้าล้านครับกะจะขโมยอะตอมิกมาปาดบ้างนะครับโอ้โหนี่ เจอปาดไปก่อนเลยหกสิบเก้าล้าน damage นะท่านผู้ชม จังหวะนี้แล้วก็โอ้โห trade คืนมาเตะหน้ามาหนึ่งทีแล้วถึงเวลาปู่บอมเซิง ปู่บอมเซิงแล้วแม่จ๋าเซิงเซิงมาสิบล้านครับเซิงมาสิบล้านแล้วก็คิงเอนจินตอกแตกตอกแตกคิงเอนจินแล้วก็ไล่ปั่นคืนโอ้โห สิบสี่ล้านแล้วก็ปาดมาตรงนี้โลจะขึ้นหมดทุกตัวอุ้ยปู่บอมเลือดเหลืออยู่แปดหลอดนะท่านผู้ชมครับแหม่ จังหวะนี้ครับแล้วปู่บอมเซิงครับเนื่องจากว่าตัวของเกลวินเนี่ยแกเปิดก่อนผมนะฮะผมก็โดนเปิดเลยจังหวะนี้ อ่านะครับถึงเวลามาบ้างแล้วโอ้โหสองร้อยแปดสิบสี่ล้านครับท่านผู้ชมบ้าไปแล้วครับ ระเบิดกระดูกหักสีเหลืองนะฮะเมื่อกี้น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่นะกระโดด กระดูกหักสีเหลืองของทางฝั่ง เรียวเมนนี่แกหูปู่บอมระเบิด damage ไปสองร้อยแปดสิบล้านครับแรงมากท่านผู้ชมจังหวะนี้แล้วก็เซิงปู่บอมแกเซิงกระดูกรัวๆเซิงกระดูกรัวๆโอ้โหแปดล้านเก้าครับ มา phase ที่หนึ่ง phase นี้ครับแล้วก็ขโมยตัวของโอ้โหขโมยตัวของดักชายไปปั่นด้วย เอาละครับมานี้ขโมยดักชายปั่นด้วยครับ ถึงเวลาเราสวนคืนมาบ้างแล้วครับมาดูว่าอะตอมิกของเราจะปาดเท่าไหร่ครับจังหวะนี้เล่งมาแล้วก็ เดี๋ยวก็นี้มีการ stack damage stack บทขยี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูก็ phase นี้ปาดห้าตัวครับ damage เท่าไหร่ครับมาแล้วแม่จ๋ามาแล้วอะตอมิกคริสมปาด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 โอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านครับ โอ้โหปาดเกือบสองร้อยล้านนะครับ หายเลยครับผมจังหวะเดียวครับเอาหมดแผงอะ ดาบเดียวรู้เรื่องครับไม่มีสิ่งใดที่ฉันตัดไม่ขาดครับโดยเฉพาะตัดอันทะแกนี่ตัดขาดอย่างง่ายดูปู่บอมครับดอกนี่อ่ะ โอ้โหยืนงงเป็นตอไม้ครับ เรียบร้อยครับจังหวะนี้บอกเลยอะตอมิกซามูไรครับตัวเดียวเสียวจริงๆครับโอ้โหแล้วดูอะเผายับยับเลยอะ เออปู่บอมบอกกูมาทำอะไรที่นี่นะฮะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ห้าเก้าสี่นะครับ แม่โดนเผาโดนปาดนี้ไม่เกรงใจเลยนะท่านผู้ชมดอกนี้หลบลงหลบหลีกอะไรนี่ไม่สนใจครับเรียบร้อยครับปาดไปเกือบร้อยแปดสิบล้าน โอ้โหแล้วก็ปิดเกมไปเลยครับซึ่งในรอบชิงชนะเลิศครับเจอกับน้องพอตเตอร์ครับอันนี้ชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้องพอตเตอร์นี่แกพลังแค่ยี่สิบห้าล้านเท่านั้นนะครับก็ปิดเกมไปครับเราก็ได้แชมเปี้ยนครับในศึกดวลทวยเทพประจำสัปดาห์นี้ครับตาม challenge ของสปอนเซอร์ Wonder Milk นั่นเองนะครับโอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวครับศึกดวลทวยเทพครับโดยการที่เราเนี่ยเอาซูริวออกนะครับแล้วเราใส่อะตอมิกมาแทนนะครับบอกเลยว่าถ้าเอาซูริวลงมันก็แบบง่ายเกินไปอ่ะ challenge เราก็ต้องแบบอะตอมิก เอาซุยริวออกละกันเลยแบบนี้ท้าทายหน่อยแต่สุดท้ายเราก็ยังได้แชมป์อยู่นะครับเดี๋ยวก็ต้องหาวันโคจรไปเจอกับสุลต่านตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์หกร้อย หกร้อยสอง หกร้อยสามนะพี่องค์พี่เอกนะคุณบงคุณบิ๊กเก่าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะเจอกันสักวันนะครับเพราะนี่พลังแกนี่ไปสี่สิบกว่าล้านเนี่ยตามผมทันแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูดูกันอีกทีว่าถ้าเวลาเราไปเจอกับสุลต่านครับ damage ครับแล้วก็ความโหดความมันเนี่ยมันจะเดือดขนาดไหนนะครับแล้วเขามีอาวุธเฉพาะของซุยริวด้วยครับสี่ดาวด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ